วิกฤตหนักตลาดมือสองอ่วม ราคาดิ่งไฟแนนซ์เข้มจ่อเจ๊งกันเป็นแถบ ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานับว่าเป็นช่วงที่ยากลำบากของใครหลายคน แต่เดิมเศรษฐกิจก็เปราะบางอยู่แล้ว เคราะห์ซ้ำกรรมซัดมาเจอโควิด -19 เข้าไปอีกทำเอาเงินฝืดตึงมือได้รับผลกระทบกันในวงกว้าง ยอดขายรถใหม่ก็ย่อมได้รับผลกระทบไปเป็นธรรมดา จนค่ายรถต้องอัดโปรลดแลกแจกแถมกระตุ้นยอดขายกันแบบจุกๆ หวังรักษายอดไม่ให้ดิ่งเหวตกมากเกินไป ส่วนรถมือสองไม่ต้องพูดถึงโดนกันไปหลายดอก จนบางคนถึงกับบอกว่านี่คือวิกฤตรถมือสองที่หนักที่สุดในรอบกว่า 10 ปีเลยทีเดียว ว่าแต่มันเกิดขึ้นได้ยังไง ราคาร่วงกันขนาดไหน ที่สุดจะมาเล่าให้ทุกคนได้รู้กันครับ ก่อนอื่นอยากพูดถึงราคารถมือสองในตลาดกันก่อนว่ามันมาได้ยังไง ใครเป็นคนกำหนด จริงๆ แล้วราคารถมือสองเป็นไปตามหลักการกลไกตลาดที่กำหนดด้วยความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขาย ซึ่งมักจะสอดคล้องไปกับหลักการ demand and supply อย่าเพิ่งงงกันไปนะครับ เจ้า demand supply เป็นหลักการทั่วไปทางเศรษฐศาสตร์ demand หรืออุปสงค์ว่ากันง่ายๆ คือความต้องการซื้อของคน ส่วน supply หรืออุปทานคือความต้องการขายของผู้ผลิต ถ้า demand มากกว่า supply คือเหตุการณ์ที่คนต้องการซื้อมากกว่าคนต้องการขาย ราคาขายก็อาจจะเพิ่มสูงขึ้น แต่ถ้ากลับกัน supply มากกว่า demand คนต้องการขายมากกว่าคนต้องการซื้อ ราคาขายก็อาจจะลดต่ำลงจากการที่ผู้ขายลดราคาทำโปรโมชั่นเพื่อกระตุ้นยอดนั่นเอง ตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเศรษฐกิจนับว่าทรุดหนัก ในปี 2020 เศรษฐกิจของไทยโตติดลบกว่า 6.1%หลายคนถูกพักงานไม่มีรายได้ ผ่อนรถไม่ไหวจนต้องปล่อยให้ไฟแนนซ์ยึดขายทอดตลาด supply ล้นๆ ไฟแนนซ์เลยต้องเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อรถมากขึ้น อีกทั้งรถใหม่ยังจัดโปรที่ดุเดือดลดโหดเหมือนไปโกรธใครมาทำเอาตลาดรถมือสองได้รับผลกระทบ ทั้ง supply ของรถยึดที่เข้ามาในตลาดรถมือสองจำนวนมาก ในขณะที่คนมีกำลังหันไปออกรถป้ายแดงที่ราคาเย้ายวนใจมากกว่า ออกรถแทบไม่ต้องใช้เงินดาวน์ของแถมอีกเพียบ ส่วนคนที่ต้องการกู้ซื้อรถมือสองก็กู้ไม่ผ่านซะเยอะ เลยทำเอาตลาดปั่นป่วนจนถึงขั้นวิกฤตเต็นท์รถมือสองเจ๊งกันไปหลายราย ที่ช็อกวงการที่สุดเห็นจะเป็นข่าวการปิดกิจการของบริษัทรถมือสองเจ้ายักษ์ใหญ่อย่าง cars24 ทุกสาขาทั่วประเทศ เมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมา หลังจากเปิดกิจการมาได้เพียง 9 ปี พนักงานหลายร้อยคนถูกเลิกจ้าง บริษัทขาดทุนหนักกว่า 2,200 ล้านบาท นี่ขนาดมีคนหนุนหลังเป็นบริษัทรถมือสองยักษ์ใหญ่จากอินเดีย แล้วเต็นท์เจ้าเล็กๆล่ะ จะอยู่กันไหวไหมเนี่ย แต่ในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองน่าใช้ราคาน่าสอยรถไม่เก่ามากแต่ค่าเสื่อมหายไปเยอะ คลิปนี้ที่สุดได้คัดดาวเด่นมาให้ชมกันครับ ก่อนที่เราจะพาไปชมรถมือสองราคาร่วงมากสุดหลักล้าน ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ทีมงานที่น่ารักของพวกเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่แบรนด์ Toyota กันก่อนเลยดีกว่า แม้ว่าจะเป็นแบรนด์เจ้าตลาด แต่ก็หนีไม่พ้นวิกฤตรถมือสองในครั้งนี้ ใครที่กำลังมองหารถไฮบริดที่เชื่อถือได้ ในช่วงราคาที่น้ำมันแรงกว่าอากาศร้อนในบ้านเราแล้วล่ะก็ Toyota นี่แหละเป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย เริ่มต้นกับ Toyota CHR รถ SUV Hybrid ที่ขับสนุกเกาะถนนดีภายในกว้างขวาง แต่ด้วยทรงอันเป็นเอกลักษณ์เกินไปหน่อย เส้นสายประตูหลังที่ดูทึบไปนิด คนเลยอาจไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่ ในรุ่นไฮบริดจะได้เป็นเครื่องเบนซิน 1.8 ลิตร 4 สูบพ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมสูงสุดที่ 122 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT ราคาออกรถป้ายแดงตัวท็อปอยู่ที่ 1,159,000 บาท แถมทาง Toyota ยังรับประกันระบบไฮบริด 5 ปี แบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปีไม่จำกัดระยะทางด้วยนะ แต่ผ่านไปแค่ 3 ปี รถปี 2021 ราคาร่วงไปถึง 40%เหลือเพียง 600,000 ปลายๆเท่านั้น บอกเลยว่าน่าใช้สุดๆ ส่วนอีกคัน ถ้าใครเป็นผู้บริหารชอบเบาะหลังกว้างๆ ต้องยกให้ Toyota Camry ที่โฉมนี้ได้เพิ่มลุคสปอร์ต แต่ยังคงความสบายในห้องโดยสาร รุ่นไฮบริดมาพร้อมกับเครื่องเบนซิน 2.5 ลิตร 4 สูบ บวกมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมสูงสุดถึง 211 แรงม้า ทั้งแรงทั้งประหยัดครบเลย ราคาออกรถป้ายแดงตัวท็อป 2.5 HV Premium อยู่ที่ 1,809,000 บาท ผ่านไป 4 ปี รถปี 2020 ราคาร่วงประมาณ 47%มีราคาต่ำล้าน 900,000 กว่าๆให้ได้เห็นกันแล้ว ค่ายถัดมาขอข้ามมาดูแบรนด์ญี่ปุ่นนอกกระแสอย่าง Mazda กันบ้างดีกว่า ถึงจะไม่ได้มีขุมพลังไฮบริดให้เลือก และเครื่องยนต์ก็ไม่ได้ประหยัดอะไรมากมาย แต่หลายคนก็ติดใจกับงานดีไซน์ที่ลื่นไหลอันเป็นเอกลักษณ์ บวกกับความหรูหราและออปชั่นภายในห้องโดยสารที่เกินหน้าเกินตาพี่โตไปไม่น้อย ใครสายรถเก๋งดีไซน์สปอร์ตต้อง Mazda 3 โฉมล่าสุด ที่มีให้เลือกทั้งแบบ 4 และ 5 ประตูสไตล์ Fastback ขุมพลังเป็นเครื่องเบนซิน Skyactiv G ขนาด 2 ลิตร 4 สูบขับเคลื่อนล้อหน้า ให้กำลังสูงสุด 165 แรงม้า แรงบิด 213 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ ภายในดีไซน์ล้ำวัสดุดีบุนุ่มรอบคัน ตัวท็อปได้เครื่องเสียง Bose ลำโพง 12 ตำแหน่ง ราคาออกรถป้ายแดงตัวท็อปรุ่น SP อยู่ที่ 1,198,000 บาท ผ่านไปแค่ปีเดียว ราคาร่วงไปแล้วประมาณ 40%หาซื้อรถมือ 2 ปี 2023 ได้ในราคา 700,000 ต้นๆ เท่านั้น ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ส่วนสายลุยสายอเนกประสงค์ครอบครัวใหญ่ต้องคันนี้เลย Mazda CX-8 รถ SUV ไซส์ใหญ่นั่ง 7 คนได้สบายๆ ในบางรุ่นย่อยจะมีตัวเลือกเบาะแถว 2 แบบ captain seat VIP สุดๆ มีให้เลือกทั้งขุมพลังเบนซิน 2.5 ลิตร 194 แรงม้า 258 นิวตันเมตร และขุมพลังดีเซล 2.2 ลิตรเทอร์โบในตำนาน 190 แรงม้า 450 นิวตันเมตร ราคาออกรถป้ายแดงตัวท็อปเครื่องดีเซล 6 ที่นั่ง ราคา 269,000 บาท ผ่านไป 3 ปี ราคาร่วงไปมากกว่าครึ่ง หาซื้อได้ในราคา 1 ล้านมีทอน ค่ายต่อไปขอสลับมาที่ค่ายยุโรปกันบ้างกับค่ายตราดาว Mercedes-Benz ขวัญใจอาเซียอาซอช่วงนี้ถือว่าราคาดีเป็นพิเศษ โดยเฉพาะกลุ่มรถมือ 2 ราคาต่ำกว่า 2 ล้าน ที่ลูกค้าจำนวนไม่น้อยขอปันใจไปลองถอยรถเก๋งไฟฟ้ามาใช้กันเลยทำให้ราคาดีเป็นพิเศษขึ้นอีกนิด มีรถให้เลือกหลากหลายรุ่นเลยทีเดียว คันแรกที่เราจะพูดถึงคือ E-Class รหัส W213 รุ่นก่อนปรับโฉม Minor Change ตัวรถเรียกได้ว่าย่อส่วนมาจากรุ่นพี่ S-Class ภายในดูล้ำสมัยด้วยจอกลางและจอมาตรวัดแบบดิจิตอล หลังคา Panoramic Sunroof และเครื่องเสียงรอบทิศทาง Burmester ในรุ่นท็อป AMG Dynamic ขุมพลังจะเป็นแบบ Plug-in Hybrid จากเครื่องเบนซิน 2 ลิตร 4 สูบกับเครื่องล้อหลังพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ขนาด 6.38 กิโลวัตต์อาวให้กำลังรวมสูงสุด 286 ม้า 550 นิวตันเมตร ขับด้วยไฟฟ้าล้วนๆในระยะทางหลายสิบกิโลเมตรเลยทีเดียว ราคาออกรถป้ายแดงตัวท็อปอยู่ที่ 4,190,000 บาท ผ่านไป 3 ปี ราคาร่วงแบบสุดช็อก รถปี 2021 หาซื้อได้ในราคาไม่ถึง 1,500,000 บาท ถูกกว่า Toyota Camry ป้ายแดงซะอีก ราคาหายไป 2 ล้านกว่าบาทเลยนะ ส่วนคันสุดท้ายต้องยกให้รถเก๋งสุดหรูในตำนานค่ายตราดาวกับ S-Class รถซีดานฐานล้อยาวนั่งสบายขั้นสุดอย่างกับเครื่องบิน First Class ช่วงล่างถุงลมนุ่มนวลชวนฝันตอนนั่งชวนสยองตอนซ่อม ขุมพลังมีการปรับเปลี่ยนหลายครั้ง ถ้าคันที่เราเลือกมาให้ดูกันจะเป็นขุมพลังของรุ่น S560e แบบ Plug-in Hybrid ขุมพลังเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 3 ลิตร V6 เทอร์โบคู่พ่วงมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ความจุถึง 13.5 กิโลวัตต์อาวให้กำลังรวมสูงสุด 489 แรงม้า จับคู่กับเกียร์ออโต้ 9 จังหวะ 9G Tronic Plus ราคาออกรถป้ายแดงตัวท็อปอยู่ที่ 6,999,000 บาท ผ่านไป 3 ปี ราคาร่วงแบบช็อกพอกัน ร่วงไปมากกว่า 61%รถปี 2021 หาซื้อได้ในราคา 2 ล้านกลางๆ เท่านั้น ราคาร่วงไปกว่า 4 ล้านบาท แต่ได้รุ่นปรับโฉม facelift พร้อมเครื่องยนต์ใหม่ด้วยนะ จากที่เรายกตัวอย่างมาต้องบอกว่ายังมีรถมือสองอีกหลายยี่ห้อหลากหลายรุ่น ที่ราคาโดนใจแต่ราคาสบายกระเป๋า ก็ถือเป็นโอกาสทองของคนที่อยากได้รถใช้ในราคาที่คุ้มค่า save เงินไปได้หลักแสนหลักล้านบาทเลยทีเดียว แต่ด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ แนะนำให้ซื้อตามที่เหมาะสมกับการใช้งานและกู้เท่าที่จำเป็นกันนะครับ ด้วยความห่วงใยจากทีมงานที่สุด และขอให้เต็นท์รถมือสองผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ และคุณล่ะ คิดยังไงกับราคารถมือสองที่กำลังร่วงอยู่ในตอนนี้ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ